อักษรจีนเหมือนกันแต่มันต่างกันนะ อักษรจีนมีทั้งหมด สอง แบบค่ะ แบบที่เราเห็นในซีรีส์จักรจักรวงวงจีนจักรพรรดิฮองเฮาแบบนั้นอะเรียก繁体字อักษรจีนตัวเต็ม และอักษรที่จีนแผ่นดินใหญ่ใช้ในปัจจุบันอะเรียก简体字อักษรจีนตัวย่อ ดั้งเดิมอะขึ้นชื่อว่าจีนอะใช้อักษรจีนตัวเต็มกันหมด เขาใช้มาตั้งแต่โบราณแล้ว สองพัน กว่าปีแล้ว แต่ในปี หนึ่งเก้าห้าหก รัฐบาลคอมมิวนิสต์ในจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยอยากจะให้ประชาชนเนี่ยรู้เขียนหนังสือ ก็เลยเปลี่ยนจากตัวเต็มมาเป็นตัวย่อให้มันจะได้ง่ายขึ้น และในช่วงเวลาที่จีนแผ่นดินใหญ่เปลี่ยนมาเป็นตัวย่อเนี่ยไต้หวันฮ่องกงมาเก๊าไม่ได้อยู่ภายใต้รัฐคอมมิวนิสต์ของจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ได้เปลี่ยนตาม เราสังเกตไหมเวลาเราไปเที่ยวอะไต้หวันฮ่องกงมาเก๊ายังใช้จีนตัวเต็มดั้งเดิมอยู่เลย รวมไปถึงชาวจีนโพ้นทะเลที่เป็นคนรุ่นเก่านะคะเขาก็ยังคุ้นเคยกันใช้จีนตัวเต็มอยู่ สรุปค่ะ ตัวอักษรจีนตัวเต็มดั้งเดิมใช้ในไต้หวันฮ่องกงมาเก๊าและอักษรจีนตัวย่อปัจจุบันใช้ในจีนแผ่นดินใหญ่มาเลเซียและสิงคโปร์ค่ะ ส่วนตัวแพรเป็นเหล่าชื่อสอนภาษาจีนกลางค่ะ ใช้จีนตัวย่อแบบจีนแผ่นดินใหญ่ สนใจเรียนกับแพรจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย ตอนนี้มีแจกร้อยประโยคใช้บ่อยในชีวิตประจำวันฟรี และคุณล่ะ ชอบจีนแบบไหน จีนตัวเต็มหรือตัวย่อ คอมเมนต์มานะ